นี่ครับผลตรวจคุณยาย คุณยายไม่มีอะไรนะครับ ปกติครับ คุณยายไม่มีอะไรครับ คุณยายไม่เป็นอะไรครับ ไม่ได้เป็นอะไรครับ
เที่ยวตาหมอแล้วนี่ ฉันไม่เป็นไรเลยเออกะ
ยายไม่เป็นอะไรมันก็ดีแล้วนี่ครับ
ฮะ ไม่เป็นไรสักนิดเดี๋ยวนี้ เอ้ หมอตรวจตั้งนานถึงไม่เป็นไรเลยเออ ฉันเสียค่าตรวจตั้ง 200 ถึงไม่เป็นไรเลยเออ มันกล่าวตั้งนาน ไม่เป็นโรคไรเลยอะหมอ
มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ คุณยาย คุณยายไม่เป็นอะไรเลยอะ คุณยายไม่ดีใจเหรอครับ
ขอตังค์คืนได้ไหมล่ะ ค่า 200 ที่ตรวจนั้น กันไม่พบอะไรเลยอัน มันเสียเวลาเลยกะ มาตรวจตั้งทีไม่พบโรคอะไรสักสิ่ง ไม่เป็นไรสักอย่างหนึ่ง ขอตังค์คืนได้ไหมอะกะ
งั้นผมขอมาดูกลับ เดี๋ยวหมอเช็คใหม่อีกรอบนะ หมอเช็คใหม่อีกรอบ เอาเป็นว่าคุณยายอาการหนักเลยครับ ตอนนี้อาการหนักครับ อาการหนักมาก อาการคุณยายน่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าสมองคุณยายเนี่ยไม่ค่อยปกติ ไม่ค่อยดีแล้วครับ สมองคุณ
เออ พันนั้นแหละหมอ มันต้องเป็นอะไรมั่ง อ๋อ สมองไม่ค่อยดีแล้วนะ ควรๆ เนอะกะ อ๋อ เออ อันแล้วมากะ เออ มันต้องเป็นไรสักสิ่งเลยมาแล้ว กะไม่ต้องเอาแล้ว เบี้ย 200 กันได้เป็นไรมั่ง
สมองไม่ค่อยดีนะครับคุณยาย ไปรับยาช่อง 3
เออ ได้เป็นสักอย่างแล้ว จ้ามากราวทั้งวัน เป็นสมองไม่ดี เออ เป็นโรคใหญ่กันแล้วนู่นนะ เออ ได้เป็นโรคใหญ่ๆ แล้วก็มั่ง เออ นี่ว่าไม่เป็นไร ไปแล้วหมอเอ้ย กันนั้นไม่เป็นแล้วโรคมึง